สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CookinTV นะคะ วันนี้เป็น อี พี สี่ แล้ว วันนี้นะคะเนื่องจากคราวที่แล้วเราทำอาหารคาวไปแล้วเนาะเป็นข้าวผัดกิมจินะ วันนี้เนี่ยเฟิร์นจะมาทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ใครหลายๆคนก็น่าจะชอบทานเช่นเดียวกัน เป็นเมนูขนมปังกระเทียมชีสนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันจาก Swiss Military นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าขั้นตอนในการทำง่ายเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญเนี่ยเฟิร์นจะไม่ใช้แป้งขนมปังในการทำนะคะวันนี้เราใช้เป็นแป้งสาลีธรรมดานะ และที่สำคัญคือไม่ต้องพักแป้งนานด้วย หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งสาลีหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ช้อนนะคะทำรูให้ได้สามรูแบบนี้ เพราะว่าเราจะต้องทำการเทแยกนะคะ ระหว่างยีสต์แห้งนะคะ ที่วันนี้เราจะใช้ประมาณสองกรัมนะคะ ตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อย และน้ำตาลประมาณยี่สิบกรัมนะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยๆทำการกลบแป้งลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แหวกรูตรงกลางเล็กน้อย ใส่น้ำเย็นแปดสิบกรัมลงไป ตามด้วยน้ำมันมะกอกอีกยี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พอมันเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราก็จะใช้มือของเรานั้นค่อยๆนวดนะคะ ให้แป้งเนี่ยเข้ากันดีนะคะ จนไม่เหลือผงแป้งนะ เอาเป็นว่าให้พอเข้ากันก็พอ แล้วก็อย่าลืมล้างมือก่อนนวดด้วยนะคะ พอแป้งของเรานั้นเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานวดนานเลยนะคะ เอาแค่พอไม่เหลือผงแป้งนะคะ แล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้ประมาณนี้นะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็นำพักเอาไว้ในถ้วยก่อนนะคะ ปิดแรปพลาสติกนะคะ ให้เรียบร้อย อย่าให้เขาโดนอากาศนะคะ แล้วพัก อยู่ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาประมาณแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำส่วนผสมของเนยกระเทียมกันนะคะ เราใช้เนยจืดนะคะ เจ็ดสิบ กรัม ใส่กระเทียมลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาเป็นกระเทียมสับนะคะ ตามด้วยออริกาโน่นะคะ เล็กน้อย แล้วก็พาสลีย์อีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อความเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ก่อนที่จะทำการยีส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันเลยนะ เฟิร์นอาจจะใช้เป็นเนยเย็นนิดนึง แต่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ จะทำการคนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ พอเข้ากันแล้วก็รอพักไว้ก่อนค่ะ พอแป้งของเราที่พักไว้ สามสิบ นาทีเนี่ยครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เราจะนำเขานะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วตัดแบ่งนะ ให้มีขนาดเท่าๆกัน ในสูตรนี้เนี่ยจะทำได้ประมาณหกก้อนนะคะ ก็คือตัดมาประมาณนี้เลย ตกก้อนหนึ่งประมาณชิ้นละประมาณ สี่สิบ กรัมถึง ห้าสิบ กรัมเนี่ยแหละประมาณนี้นะคะ เฟิร์นไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเฟิร์นกะเอานะ จากนั้นปั้นเขาเนี่ยเป็นก้อนเล็กๆนะคะ แบบนี้เตรียมหม้อใบใหญ่นะคะ ของ Swiss Military ใส่ตัวแผ่นรองที่เขาให้ไว้ลงไป จากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมรองกระดาษรองอบด้วย เพราะเราจะทาเนยลงไปเนาะ แล้วก็นำแป้งที่ได้นะคะ ของเราที่ปั้นไว้เป็นก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วทาด้วยเนยกระเทียมที่เราเตรียมเอาไว้จ้า เอาให้ทั่วเลยนะ ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้องเนี่ยเข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน Swiss Military ตัวนี้นะคะ ใส่หม้อเข้าไปเลยจ้า ส่วนฟังก์ชันในวันนี้ที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นฟังก์ชันของตัวการอบพิซซ่านะคะ ซึ่งจะมีความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ องศาใช้เวลาประมาณ เก้า นาทีนะคะ กดนะ รอให้ตัวขนมปังของเราครบเวลา เก้า นาทีแล้วเนี่ย ขนมปังของเราจะยังไม่มีสีเข้มมากนักนะคะ เราจะเอาเขาออกมาทำการผ่านะคะ เป็นสองส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นสี่แฉกนะคะ พอได้ขนมปังสี่แฉกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นำไปเรียงไว้ในหม้อเหมือนเดิม และนำเนยกระเทียมที่เหลือมาบีบใส่เลยจ้า แบกน้องออกแล้วก็บีบใส่ลงไปให้จุกๆแบบนี้ สูตรนี้จะใช้หมดเลยนะคะ คือบีบตัวเนยที่เหลือเนี่ยใส่ลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยแล้ว ตกแต่งนะคะ ไม่ใช่ตกแต่งสิ ใส่มอสซาเรลล่าชีสเพิ่มลงไปตามชอบนะคะ ก่อนที่จะนำน้องนะคะ เข้าไปอบต่อในหม้อทอดไร้น้ำมัน ความร้อนเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ แต่เราลดเวลาลงมานะคะ เหลืออยู่ที่ประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ นี่แล้วก็รอเลยนะคะ พอครบเวลาแล้วเนี่ย เจ้าขนมปังกระเทียมชีสของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปจัดจาน โรยพาสเล่นิดนึงนะคะ เพื่อความหอมและกรุบๆนะคะ ก็คือหน้าตาน่ารับประทานมาก ส่วนแป้งนั้นจะออก texture ที่ออกเป็นเค้กนิดนึงเนาะ จะต่างกับแป้งขนมปังนะคะ นี่จุ่มช้อนฉ่ำๆไปเลย
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะกับตัวขนมปังกระเทียมชีสนะคะ วิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะ เราใช้ฟังก์ชันในการอบขนมปังนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมัน Swiss Military ตัวนี้นะ ก็คือแบบง่ายมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องพักแป้งนานด้วยเนาะเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะชอบนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องนวดสามารถนวดมือได้เลย แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเฟิร์นทำไว้สำหรับ หนึ่งครอบครัวทานนะคะหรือประมาณหกชิ้นเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำมากกว่านี้นะคะ ก็ สอบถามข้อมูลมาได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ข้อมูลอีกทีนึงว่าถ้าอยากจะทำเยอะๆเนี่ยจะต้องแปลงสูตรยังไงอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคนที่สนใจน้อง Swiss Military นะคะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์นะคะ ช่องทางในการซื้อนะ ไว้ให้ใต้ description นี้นะคะ ก็คือน้องเนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งตัว Shopee แล้วก็ Lazada หนูสามารถไปคลิกลิงก์นะคะ เข้าไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรานะคะ ที่คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าเฟิร์นมีเมนูอะไรมาให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ กับเมนูหน้านี้นะว่าเฟิร์นจะมาทำเมนูอะไรด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันจาก Swiss Military ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไปละค่ะ บ๊ายบาย